ค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ
ฮะ เอาเรียนนะ
วันนี้ก็จะมาเล่นสงกรานต์กับพี่หนุ่มนะคะเตรียมแป้งแล้วก็น้ำเรียบร้อย
วน เรียนนะมา เอา
เอาไป มาปะแป้งหน่อยพี่หนุ่ม
เอา แต่ยังไงดู ปิดน้ำก่อนเอา
แป้งติดน้ำหน่อย แป้ง
น้ำให้น้องพ่อหน่อยเร็ว
เล่นสงกรานต์นะคะ
เอา ไอ้แม่บอกว่าไงเอา มันไม่ใช่นะ อย่าเบ้นมวยเบ้น ดูตามันเลยวะ อย่าปะไอ้นี่
เออปะพี่โก้ดีกว่าเนาะ
ปิดน้ำให้พ่อยัง
นะคะ ก็ปะแป้งไม่ได้เพราะว่าพี่หนุ่มเขายังตกมันอยู่นะคะ ยังเค็มอยู่นะคะ
ตึมอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปปะพี่โก้แทนละกันนะคะพี่หนุ่ม ไว้ปีหน้าค่อยปะนะคะ เพราะมันอันตรายนะคะ เราเอาความปลอดภัยไว้ที่หนึ่งนะคะ มานี่ค่ะ
ไปทางนี้ก็ได้มั้ยนี่ฮะ
เอาปะเหรอคะ
เอานี่
อ่ะเดี๋ยวปะนะไหนก็สงกรานต์แล้วนะคะ
เอาเอา แนวนี่ เอา เอา เอาดีไหม เอา
สุขสันต์สงกรานต์นะพี่หนุ่ม
เอา
แฮะ ไอ้ลื่น นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปะพี่โก้นะคะ ต่อไป
ไม่เป็นไร
พี่โก้ครับ พี่โก้ ก็สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับโก้ สวยๆก่อนลูก
สวัสดีครับเร็วนะคะ ก็วันนี้ก็เนื่องในวันสงกรานต์นะคะก็เลยพามา
ครับสวยๆ
เล่นน้ำนะคะปะแป้งกับพี่โก้นะคะ
ครั บ เอา
พี่หนุ่มก็ปะไม่ได้เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาตกมานะยังซึมๆอยู่นะคะ
เอา มา เอาเลย มาเอาเลยเอาไปเลยบ้าน
นะคะ ก็เมื่อกี้ก็เล่นสงกรานต์ก็พี่ปางเปียกคนเดียวเลยนะคะมือกล้องนะคะ
เอา เอา นี่ขามันเอาไปปะอะไรข้างหน้าเอา เอา เอาลูกสาวแต่ตัวมันเอา
น้องหุ่นพูดอะไรสักอย่างค่ะ
เอา
พี่โก้นิ่งนะคะ ยอมเล่นกับน้องนะวันนี้น้องอยากเล่นสงกรานต์นะคะเหงา
เอา เอานี่ครับ
ปีนี้เงียบเหงามากเลยนะคะสงกรานต์ที่บ้านนะคะ
เอานี่ เอา
จะสูงนะคะ
เอา ตะโกนมันก็รับปากเกี่ยวหัง เอา
ปะพุงเลย
ดูหางเขา จะเสียวนะคะ
เอา เอาเอา เอา
หน้ายิ้มนะคะ
มองไม่ออกเลย
เป็นศิลปะนะคะ ก็ปะเพียงแค่นี้เนาะพี่โก้เนาะ
เอา มาแค่นี้แหละ มาด้วยนะสวยคุณสวย
นะคะ
มา ครับ ครับสวยเร็ว
สวัสดีวันสงกรานต์แล้วพี่โก้
ครับสวยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวย หวานหวานเออ
ไปเลย นะคะก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกๆท่านนะคะขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนานะคะแล้วก็ร่ำร่ำรวยๆนะคะเงินทองไหลมานะคะเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ก็พามาเล่นสงกรานต์กับพี่หนุ่มนะคะดูพี่หนุ่ม ทำพี่สาวหนูค่ะเปียกหมดเลยนะคะ <laughs> ก็อาจจะเป็นเพราะพี่สาวถือกล้องนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้สาดใส่หนูนะคะสาดใส่พี่สาวหนูเลยนะคะ เนี่ยดูเล่นน้ำกันนะคะเพราะที่จริงก็ผสมแป้งมาเยอะนะคะแต่ว่าเล่นได้เยอะไม่ได้นะคะก็ปะแค่นี้ไปก่อนเนาะพี่หนุ่มเนาะ นะคะก็สุขสันต์นะคะวันสงกรานต์นะคะ หยุด
นิดนึง
ไม่เอา
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นู่นนู่นไปปะควานด้วยนู่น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 ควาน
พี่
วันสงกรานต์
มันจะขึ้น
ไม่มีไม่มีไม่มีสิว
ปะแป้งหรือเปล่า
นะคะวันสงกรานต์นะคะ
อ๋อ
ทุกคนว่าสงกรานต์ค่ะ
จ้า
วันนี้พี่หนุ่มแกล้งพี่ปางนะ เปียกเต็มเลย
เปียกเลย
เปียกโทรศัพท์ด้วยนะคะ หนูว่าโอ้มาทำอะไรให้พี่เนี่ยนะคะน้ององุ่นนะคะ
ผสมทั้งหลายสี
ก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะกันทุกเชือกนะคะแล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่เหรอคะ
อันนี้ก็ ปะแป้งนะคะเป็นตัวแทนของ นะคะ ของแม่แม่ทุกท่านนะคะปะแป้งแทนนะคะแทนปะให้พี่หนุ่มกับพี่โก้นะคะพี่คำน้อยเดี๋ยวก็ค่อยไปปะทีหลังเพราะว่าแป้ง
อาทิตย์ อาทิตย์ทำไมเยอะ
<laughs>
เฮ้ย
เย้เย้เย้ เย้เย้
พี่หนุ่ม
เอา
หนูจะโดนปะ
เอา
ปะแป้งนะคะจะได้หล่อๆนะคะ
เอา
ก็คิวงานนะคะส่วนคิวงานก็จะมีอีกก็เดือนหน้านะคะ2
เอา
วันนะคะ ก็จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหมือนกับ นะคะที่ครั้งที่ผ่านมาก็นะคะไม่ได้ตั้งใจอยากให้เกิดนะคะก็เกิดจากความสับเพร่าของทางเราเองนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เอา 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 เอา
แฮปปี้วันสงกรานต์ พี่โก้
ไป อาชีพมือพอเลยกูนี่มันจะเป็นต่าง
<laughs>
อ๋อมันคงยืนได้อยู่ ผมอยู่
ก็ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะปะพี่หนุ่มไม่ได้แล้วนะคะเล่นแต่เล่นน้ำด้วยกันได้นะคะ พี่โก้ก็ เสียวๆหน่อยนะคะน้องเข้าไปปะแป้งให้นะคะหนูฝั่งนู้น พี่หนุ่มสวัสดีวันสงกรานต์ยังพี่หนุ่ม ก็เนื่องในวันสงกรานต์ก็ขายผลไม้เหมือนกันนะนี่นะคะ ดีไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะขายอีกนะคะเพราะยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ก็มีนะคะมีแบบเป็นเครืออย่างนี้นะคะ แบบเป็นเครือก็มีแบบเป็นหวีก็มีนะคะแต่ถ้าเหมา หมดนี่เลยก็น่าอยู่ที่ประมาณ 3,000 คะแนนนะคะ ได้เกิน60หวีแน่นอนนะคะประมาณ100หวีนะคะประมาณนี้นะคะ ถึงนะคะ100หวีเลยนะคะ ประมาณ 3,000 คะแนนนะคะ ก็ถ้าว่าไม่ได้ขายวันนี้อาจจะขายพรุ่งนี้นะคะ ใช่ไหมพี่นม ก็เนื่องในวันปีใหม่ไทยนะคะแล้วก็วันสงกรานต์นะคะก็ทำกิจกรรมนะปะแป้งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ขายผลไม้ออนไลน์เพื่อให้น้องๆช้างได้กินผลไม้อร่อยๆหวานๆนะคะ โอ้ดูพี่หนุ่ม บรรยากาศร้อนๆก็มาเล่นน้ำกับน้องนะคะ ไม่ใช่นะคะบังคับพี่หนุ่มเล่นด้วยนะคะพี่หนุ่มก็เล่นนะคะ สาดตัวเองด้วยนะคะ
ถอยถอย
เพราะพี่หนุ่มเขาจะชอบเล่นน้ำมากๆเลยนะคะ
ถอย ถอยมาถอย ถอยถอยเออเออ เออ
<laughs> พี่อ้วน พี่อ้วน นี่ก็นะคะกลับมาแข็งแรงนะคะแข็งแรงแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาออกกำลังกายบ่อยนะคะ อ่ะให้คุณน้าอวยพรหน่อยค่ะ
เออลูกคนว่า
<laughs> ไอพี่หนุ่มสวัสดีวันสงกรานต์ก็ได้ค่ะคุณน้า
เอาพี่น้องสวัสดีครับครับสวยก่อนลูก
เพราะคุณน้าก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ
ครับเร็ว
สวัสดีวันสงกรานต์แล้วพี่หนุ
ครั่บครับสวยเร็วครับสวยบนสูงดิ
ม สวัสดีครับ
เลี้ยง ไม่
โอ้
เลี้ยง
อิ้ว
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยง เสียงพี่เม็ก ครับ พี่เสียงครับ
เสียงไม่ออกนะคะกินอยู่นะคะ
ครับเสียงนี่ พี่ไหม
<laughs>
ครับเสียง
ผมจะ ให้เสียงออกอย่างนั้นครับ
มวย
แต่ผมทำไม่ได้นะคะ
เสียง
อันไหนเสียงสองโชว์หน่อยแล้วพี่หนุ่ม
เสียง
อารมณ์ออก เอออย่างนั้นแหละ
เสียงเอาไหม
แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้อีกรอบนึง
เสียง
เออนะคะ
เสียง เอา เร็วเสียงดี เสียง เสียง
ขี้เล่นนะคะ เล่นไปเล่นมา
เอาแล้ว
เสียงนี่
ปะอะไรแบบนั้น
เข้าใกล้ไม่ได้เยอะไง พี่หนุ่มเขาซึมอยู่
สองอ้อ รุดลุ่งจน
<laughs> ก็เราต้อง save ความปลอดภัยนะคะ ก็ปะได้แค่นี้นะคะ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็
ครับสวยแล้วครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆท่านค่ะนะคะ
ครับสวย
ครับผมแล้วพี่หนุ่ม
ครับสวยแล้วโยกไปเสียง
เต้นแทนแล้วทีนี้นะคะ
ทำไมเปลี่ยนกันแล้ว
เต้นนะไม่ได้นี่นะ นะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ